อยากกินคาร์โบนาร่า ครับ ซึ่งเมื่อคุณอยากกินมัน มันก็คงไม่ลอยมาหาคุณให้ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำมัน และตอนนี้ผมก็ กำลังจะไปช้อปปิ้งซื้อของที่จะใช้ทำคาร์โบนาร่ากันนะครับ ไปดูกัน ครับ แล้วเราก็กลับมาถึงหอแล้วนะครับ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะที่จะได้เปิดช่วงใหม่ ก็คือ HungryGun นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่ผมจะมา ทำกับข้าวตามสไตล์ที่ ผมทำเองไม่ได้มีสูตรอะไร แต่ก็ ทำจาก สิ่งที่ตัวเองกินบ่อยๆนะฮะแล้วก็จะมาลงมาแชร์กันให้ดูว่าผม กินอะไรบ้างนะฮะซึ่งวันนี้ก็แน่นอนตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือผมจะมาทำคาร์โบนาร่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ใช่คาร์โบนาร่าแท้ๆ 100% เพราะว่าคาร์โบนาร่าจริงๆแล้ว 100% เนี่ยเขาจะไม่ใส่ ตัวครีมซอสนะฮะ แต่ว่า อันเนี้ยมันมีครีมซอสเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเนี่ยมันคือสปาเกตตี้ไวท์ครีมซอสนะครับ ซึ่งผมเรียกให้มันเข้าใจง่ายแล้วกัน บอกว่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันผ่านๆตาอยู่แล้วก็ ถนัดหูกันกับคำว่าคาร์โบนาร่ามากกว่าก็ขอเรียกคาร์โบนาร่าแล้วกันนะฮะ ซึ่ง วัตถุดิบก็จะมี เส้นสปาเกตตี้เบอร์ 3 ซึ่งผมเลือกที่เป็นเส้นใหญ่หน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่อุ้มน้ำมากจนเกินไป เพราะว่าตัว ซอสเนี่ยมันค่อนข้างจะเลี่ยนนะฮะ ก็เลยต้องใช้ตัวเส้นที่เบอร์ใหญ่หน่อย แล้วก็จะมี หัวหอม กระเทียม พริกไทย เกลือ พาร์เมซานชีส แล้วก็แน่นอนครับตัว นมครีมที่ไว้ใช้ทำซอส แล้วก็มีเบคอน เห็ดแชมปิญอง สุดท้ายก็คือผักโขมที่ไว้ตกแต่งจานปิดท้ายที่ดูสวยๆ แล้วก็ไข่แดงครับ แค่ไข่แดงเท่านั้น เลือกเฉพาะที่เป็นไข่แดงที่มีค่อนข้างจะมีคุณภาพหน่อย เพราะว่าเราจะใช้เป็นกินดิบ นะครับ เรามาเริ่มทำดีกว่า ก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมวัตถุดิบนะครับ แสบตา เอาละครับ ผมก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับ หอมนี่ก็ผมซอยมันเป็นแบบลูกเต๋าเล็กๆ แล้วก็ เห็ดก็แค่หั่นมันบางๆนะ เบคอนก็ตามชอบ วัตถุดิบทุกอย่างที่ใส่ก็ตามใจฉันเลยนะ มากๆก็ใส่มาก มักน้อยก็ใส่น้อยนะฮะ ตามสะดวกเลย ผมก็ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวเหมือนกัน ทางนี้ผมก็ เริ่มต้มเส้นแล้วเรียบร้อยนะฮะ ต้มน้ำใส่เกลือแล้วก็จับเวลาไว้ประมาณ 7 นาทีครึ่งนะฮะ เพื่อให้เส้นมันแบบ มีความแข็งๆอยู่ข้างในเล็กน้อยที่เขาเรียกกันว่าเส้นอัลเดนเต้นะฮะ ต่อไปผมก็จะทำการตั้งไฟกระทะทอดเบคอนโดยใส่เนยแค่นิดเดียวนิดเดียวนะ เพราะว่าตัวเบคอนมันมีไขมันอยู่แล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเจียวหอมใหญ่ให้อยู่ในกระทะโดยที่เอาเบคอนออกก่อนนะฮะ หลังจากที่เบคอนเริ่มกรอบได้ที่แล้ว ความหอมของเบคอน แล้วก็น้ำมันของเบคอนมันก็จะได้เข้าไปอยู่ในหอมหัวใหญ่ด้วย แล้วก็หอมหัวใหญ่ก็จะได้มีความนุ่มๆนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่เห็ดตามเข้าไป แล้วก็กระเทียมนะครับ ปรุงเกลือ น้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ ครีมนมเข้าไปสักครึ่งขวด ผมก็ไม่รู้ปริมาณที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แล้วก็ใส่พาร์เมซานชีสเข้าไปแบบ ไม่อั้นเลยครับ แบบจุใจเต็มที่ เท่าไหร่เท่ากัน แล้วหลังจากที่เส้นได้ที่แล้วก็เอาเส้นไปคลุกตามลงในกระทะชิมก่อนที่จะออกจากกระทะนิดนึง แล้วก็ปรุงเพิ่มเติมเล็กน้อยตามใจชอบ หลังจากนั้นก็ จะใส่จาน แล้วก็เอาไข่แดงโปะหน้า เอาผักแซมรอบข้างเล็กน้อยก็เป็นอันจบครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับกับสปาเกตตี้ white cream sauce หรือ Carbonara หรือ what you wanna call อะไรก็ตาม whatever ผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าหลังจากที่ผมทอดเบคอนเสร็จแล้วเอาออกมาข้างนอกก็คือผมได้เปิดเตาอบคือไม่ได้พักเบคอนทิ้งเอาไว้ข้างนอกเฉยๆไม่งั้นมันจะหายกรอบนะครับก็เอาเข้าเตาอบเอาไว้แล้วก็มาโปะข้างบนตอนสุดท้ายไม่ได้ใส่เข้าไปกับซอสตั้งแต่ตอนแรกนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างที่เห็นนะครับส่วนรสชาติเป็นไงก็ ชิมกัน สุดยอดครับ คือต้องบอกก่อนว่าเมนูเนี้ย เป็นเมนูที่ผมทำกินเองบ่อยมากเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบ ไวท์ครีมซอสหรือว่าคาร์โบนาร่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วมันเป็นเมนูที่ เหมือนเป็นเมนูเด็กหอของที่นี่นะฮะเพราะว่า วัตถุดิบมันค่อนข้างถูกแล้วก็หาซื้อ ในราคาย่อมเยาได้นะฮะ รสชาติในวันนี้ทำออกมาก็ สุดยอดไปเลย อร่อย สมใจแต่ถ้าพูดถึงคาร์โบนาร่าหรือไวท์ครีมซอสเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ใช่เมนู healthy อยู่แล้วนะฮะ กินเพื่อสนุกปากอย่างเดียวก็ ใครที่คิดอยากจะทำหรือใครที่กินก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมก็ คง ขอตัวไป จัดการกินให้มัน หมดก่อนละกันครับ ผมจะทำคลิป HungryGun ทุกๆหลังจากที่ทำ GoGoGun 3 คลิป แล้วก็จะเป็น HungryGun คลิปที่ 4 ก็จะสับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ HungryGun 3 GoGoGun 3 HungryGun 1 สับไปเรื่อยๆ แล้วก็ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับ ใครที่ดูคลิปในวันนี้ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำอาหารครับแล้วเจอกัน